สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีทำให้ไม้กวาดทนและใช้ได้นานอาจจะมีคำถามว่าคราวที่แล้วที่สอนเนี่ย มันใช้ได้ทนจริงๆไหมอ่าจากคราวที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปคราวที่แล้วเนี่ย เมื่อหกเดือนที่แล้วเรื่องกว่าๆอ่าเราตีหกเดือนก็แล้วกันถามว่ามันใช้ทนไหมอ่าเอาอันแรกก่อนนะอันแรกเป็นไม้กวาดที่ผมใช้อยู่ข้างบนบนบ้านไม่ไม่ค่อยได้ลงไปข้างล่างเท่าไหร่เพราะฉะนั้นใช้ก็เลยไม่หนักก็สังเกตเห็นว่ามันก็ยังอยู่ดีอ่าสภาพก็จะเห็นว่ามันก็มีสภาพเรียบร้อยจากที่ทากาวไว้กับขนก็สั้นลงเฉยๆไม่ถึงกับ มันแค่ทู่อย่างที่บอกคือมันไม่หลุดมันมันแค่ทู่เวลาใช้ไม้กวาดอ่ะอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งต้องบอกว่าที่นี่สมบุกสมบันมากสังเกตด้ามไม้กวาดที่นี่ชอบยาวไม่ชอบสั้นสั้นๆ เวลากวาดแล้วมันปวดหลัง จะชอบไหมไม้กวาดที่มันด้ามยาวๆเอาไว้ก่อนนะอ่ะอันนี้เป็นไม้กวาดที่ข้างล่างต้องบอกว่าโอ้โหสมบุกสมบันจริงๆทำไมอ่ะแค่ครึ่งปีเองอ่ะให้ดูใกล้ๆสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันขาดเห็นไหมเนี่ยมันขาด มันมันไม่ได้มันไม่ได้หลุดออกจากกาวนะคือกาวอ่ะยังติดดีอยู่นะเนี่ยกาวเนี่ยติดดีอยู่แต่ว่าขนเนี่ยเออคือ ผมไม่รู้มันจะเรียกว่าอะไรมันก็เรียกกระหลองกระแหลงเหรอมันโอ้โหทู่หมดเลยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราก็เลย ซื้อไม้กวาดใหม่มาอ่าสังเกตว่า ไม้ไม้กวาดใหม่ใหญ่กว่าเดิมเอาแบบเต็มเต็มเลยอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าเห็นที่นี่ใช้กันดุมากใช้จนขนไม้กวาดโอ้โหมันทู่มันไม่เรียกทู่มันมันไม่จะเรียกอะไรเลยนะอาจจะช่างเถอะซื้อเอาแบบใหญ่ๆเลยแล้วที่สำคัญคือด้ามยาวๆจะได้จับถนัดถนัดเวลากวาดจะแบบสองมือเลยป๊า ป๊า ไม่เป็นไรอ่ะปกติที่ผมทำเนี่ย ผมก็มักจะทากาวอ่ะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยกาวเนาะอันนี้เป็นกาวกาวก็กาวธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละกาวลาเท็กซ์ไม่ได้กาวดีเดอะไรนักหนาหรอกก็คือเราก็เอามายาอ่าปกติก็โปะโปะเลยไม่เรียกว่ายาหรอกโปะเลยดีกว่า โปะลงไปผมจะทำเนี่ย หน้าหนึ่งเนี่ยโปะสองเที่ยวอ่าโปะไปเที่ยวแรกรอให้มันแห้งประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยโปะอีกเที่ยวหนึ่งแล้วรอแห้งระหว่างโปะก็เอากระดาษรองด้านหลังนิดหนึ่งมันจะได้แบบเขาเรียกอะไรมันจะได้มันจะได้ไม่เลอะเทอะเพราะเวลาเราเราโปะกาวลงไปบางทีมันมีช่องห่างช่องว่างเนี่ยมันก็จะทะลุลงไปข้างหลังเนี่ยมันจะไปหยดอยู่ด้านหลังพื้นที่เราวางถ้าไม่มีกระดาษรองก็เละที่พี่โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทากาวให้ดูว่ามันทายังไง บางคนถามว่ากาวลาเท็กซ์มันจะต้องมียี่ห้ออะไรไหมไม่มีพี่เอายี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นกาวลาเท็กซ์ก็แล้วกันโอเคไหมอันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกคือเอากระดาษ ลองซะหน่อยไม่อย่างนั้นพื้นมันจะเลอะข้างล่างเนี่ยนะอ่าลองสองชั้นเลยสองชั้นเลยเพื่อความปลอดภัยนะอ่า มันก็ไม่ถึงกับสองชั้นเราเราชั้นเดียวก็ได้แต่ว่าอ่าเราโปะให้ดูว่าเราใช้สองชั้นเลยนะอ่านี่เสร็จแล้วเราก็เอากาวลาเท็กซ์ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ได้จำเป็นต้องต้องมีบงมีแบรนด์อะไรอ่านี่อ่า โกยขึ้นมาอันนี้ต้องบอกมันก้นกระป๋องแล้วเราก็โปะโปะเลยพี่โปะโปะเขาไม่เรียกทาเราเรียกโปะ เวลาโปะก็เอาให้ทั่วๆเนาะ ขอบเขิบนี่ก็ให้ถึงด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ขนไม้กวาดเนี่ยนะมัน ก็ต้องเรียกว่า มันก็ทุกจุดอะที่มันหลุดได้เพราะฉะนั้นต้องโปะทุกจุดที่คิดว่าจะหลุดไอ้ขอบเขิบนี่ก็โปะหมดโอเคไหม ปกติผมทากาวแบบเนี้ยสองด้านของไม้กวาดเลยด้านละสองเที่ยวอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่โอเคเลย อ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอันนี้ต้องบอกว่าโปะทาอย่างเงี้ยประมาณสักสองรอบอ่าตรงขอบก็อย่าลืมเก็บด้วยเนาะอันนี้ก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้อ่าถ้าเกิดมันมีกาวไหลลงไปที่พื้นบางทีเราอาจจะหา หาไม้หาอะไรเขี่ยๆๆมาโปะโปะโปะด้วยความเสียดายกาวก็ได้ถามว่าทำไมถึงใช้กาวลาเท็กซ์ด้วยเหตุผลคือกาวลาเท็กซ์เนี่ยมันเหลวมันจะค่อยๆซึมลงไปในเนื้อของขนไม้กวาดแล้วมันจะยึดติดขนไม้กวาดไว้ไม่ให้หลุดอ่าอันนี้ก็ เป็นการทำให้ดูพร้อมคำตอบว่ามันใช้ดีหรือไม่ดี หลังจากที่เราทากาวที่ไม้กวาดของเราเสร็จแล้วสิ่งที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งที่ทำแล้วไม้กวาดคุณจะทนทานก็คือการเจาะรู ที่ด้ามผูกเชือกแล้วก็แขวนเวลาใช้งานอ่าไม่ไม่ใช่แขวนให้มันจิ้มอยู่กับพื้นนั้นมันก็จะทำให้ไม้กวาดกลายเป็นหน่วยแปะเสียหายหมดเออมันก็จะไม่ทนมันจะตกไปตรงนี้ก็ไปมันไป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 ใช้เป็นหน่วยแปะมันก็ไม่ทนสิพี่โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเจาะรูเพื่อแขวนมันนะอ่าเวลาแขวนก็ หน้าไม้กวาดทางด้านนี้เวลาเจาะแขวนก็เจาะแขวนตามหน้าไม้กวาดเลยไม่ใช่ไปเจาะขวางอย่างนี้เจาะขวางอย่างนี้ปั๊บเวลาแขวนมันก็ไปติดอยู่กับกำแพงอย่างนี้มันจะไป work ได้ เวลาเจาะแขวนก็เจาะนะฮะมันเป็น เจาะรูทะลุตรงนี้แล้วก็แขวนเชือกแขวนอย่างนี้โอเคไหมอ่ามันก็จะทำให้ไม้กวาดคุณได้ทนทาน ไปดูกันว่าเจาะยังไง เวลาเจาะรูก็แนะนำให้เจาะ ใต้ข้อลงไปนะให้มันใต้ข้อข้อตาของนี้ของไม้ถ้าเจาะตรงปลายอย่างนี้ที่ไม่มีข้อตา โอกาสที่ไม้มันจะแตกเราเชือกจะหลุดก็มีมากกว่าที่จะเจาะ ใต้ใต้ข้อลงมาอ่าถ้าใต้ข้อไม่เคยเห็นหลุดสักทีหนึ่งโอเคไหมอ่าเราก็เจาะเลยครับผมเจาะให้รูใหญ่กว่าเชือกสักหน่อยก็จะดีเพราะว่าอะไรเพราะเวลาร้อยเชือกมันจะได้ง่าย เจาะทะลุไปเลย อ่าโอเคเรียบร้อยทะลุอ่าเราก็หาเชือกเชือกอะไรก็ได้เชือกฟางเชือกอะไรก็ได้อันนี้ผมเป็นเชือกที่มันเขาเรียกอะไรนะมันติดแปรงมานะเข้าใจไหมคือแปรงทาสีมันเสียเอ่อเชือกมันก็เหลืออยู่ก็ไม่ทำอะไรอ่ะสำหรับรูก็ควานสักนิดนึงควานยังไงควานปาดปากมันอ่าปาดปากมันทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันกินเชือกเราแล้วเดี๋ยวเชือกเราจะขาดโดยไม่จำเป็นโอเคไหมอ่า ปาดสักนิดนึงให้ ให้มันไม่ค่อยคมอ่า โอเค อืม ปาดลบคมเนี่ยเออลบคมที่ ที่ปากรูสักนิดอืมโอเคเรียบร้อยอ่ามา เราก็ร้อยเชือกเจาะอืมร้อยได้ไหม เชือกเราไปไหม มันจะไม่ออกมาไหม <laughs> อาจจะหาดอกสว่านดอกเล็กสักดอกหนึ่ง ดันสักนิดหนึ่งอ่าดันแล้วมันก็จะโผล่ออกมาให้คุณเห็นอย่างนี้นี่อ่าคุณก็ดึงเลย ออกมาสิลูกอย่าทำให้อาย <laughs> โอเค ดูดูทำเออเอามาอ่า ก็ประมาณนี้แล้วเราก็ผูกใช้งานเลยโอเคไหม อืม ผูกเอาไว้ใช้งานก็ไม่ต้องยากเย็นอะไรก็ผูกก็ดื้อๆอย่างนี้แหละอ่ะ สั้นเท่าไหร่ก็ได้ยาวมากเดี๋ยวไม้กวาดติดพื้นพอติดพื้นแล้วเดี๋ยวไปหน่วยแปะแล้วมันก็จะใช้งานได้ไม่นานโอเคไหมอ่ะแล้วก็ผูกก็ดื้อๆอย่างนี้เลยแล้วก็ไปแขวน อย่างนี้ ก็ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นหลังจากที่เราเจาะรูร้อยเชือกผูกไม้กวาดเรียบร้อยเวลาใช้งานก็เจาะรูเพียงหนังให้มันสูงหน่อยแล้วก็เจาะแล้วก็เอาไว้แขวนไม้กวาดให้มันสูงพ้นพื้นขึ้นมาเพื่อไม่ให้ไม้กวาดลงไปติดกับพื้นเดี๋ยวกลายเป็นหน่วยแป้งก็จะใช้ไม่ทนอีกอ่ะอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำให้ไม้กวาดของคุณสามารถใช้ได้ทนทานไม่ขนหลุดไม่ขนร่วงไม่เสียหายก่อนเวลาสมควรเพราะซื้อมาแล้วคุณนะ ให้มันได้อยู่กับเรานานๆเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ